ความดันและไขมันสูงหยุดยาได้จริงเหรอนะ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับคุณพรพันธ์ชุมพรนะผมกำลังอ่านคอมเมนต์อยู่เลยนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นไขมันในเลือดและก็ความดันโลหิตสูงเนี่ยแล้วก็ติดตามผมมาประมาณ8เดือนทำตามตอนนี้คุณหมอประจำตัวให้หยุดยาเรียบร้อยแล้วนะผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถหยุดยาได้นะผมว่าเป็นไปไม่ได้หรอกผมพูดกันตามตรงเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าความดันโลหิตสูงและไขมันในเลือดสูงเกิดจากพฤติกรรมของเราเองอ่ะเกิดจากอาหารการไม่ออกกำลังกายการพักผ่อนไม่เพียงพอความเครียดหรือว่าการกินอาหารบางชนิดที่เกินความจำเป็นแล้วในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราไม่แก้ไขมันก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้อยู่แล้วเพราะเราก็กินยาไปเพื่อควบคุมความดันเรากินยาไปเพื่อควบคุมปริมาณไขมันในเลือดที่มันสูงขึ้นแต่เราไม่ได้แก้ไขที่สาเหตุเนาะดังนั้นสำคัญที่สุดเลยคือแก้ไขที่สาเหตุนะครับถ้าเราเข้าใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย โรคนี้มันเกิดขึ้นจากเราเราก็จะเริ่มว่าเราจะทำยังไงดีอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าการที่เรากินเค็มจะทำให้มีความเข้มข้นนะครับของเกลือแร่ชนิดหนึ่งที่เรียกว่าเกลือโซเดียมในร่างกายสูงขึ้นเราก็ลดปริมาณเกลือลงแล้วก็ดื่มน้ำเปล่าวันละ 2-3 ลิตรเพื่อขับเกลือส่วนเกินออกเช่นเราอาจจะเผลอกินก๋วยเตี๋ยวกินบะหมี่หรือว่ากินของเค็มบางอย่างอันที่2คือเรารู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นผมไม่ได้บอกนะว่าห้ามกินผมแค่บอกเฉยว่าถ้าเรากินข้าวแป้งน้ำตาลเกินความจำเป็นข้าวแป้งน้ำตาลส่วนหนึ่งก็จะไปทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายโอเคถ้าเรา burn หมดมันก็หายไปอะแต่ถ้าเรา burn ไม่หมดมันก็ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดแล้วก็ไปกระตุ้นให้ตับเนี่ย สร้างไขมันในเลือดขึ้นมาซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยนึกว่าไขมันเกิดจากข้างนอกใช่ไขมันน่ะเรากินจากข้างนอกมาทำให้ไขมันในเลือดเพิ่มขึ้นไม่เกิน 30% นะส่วนอีก 70% เป็นเกิดจากการที่เรากินข้าวแป้งน้ำตาลหรือบางทีกินไขมันทรานก็คือไขมันที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมอะนะมีการแปรรูปใส่ไฮโดรเจนบางอย่างนะครับอย่างเช่นพวกมาการีนหรือเนยเทียมเนี่ยมันกระตุ้นให้ตับเนี่ยสร้างคอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้นถ้าเราไม่ได้หยุด อาหารเหล่านี้นะครับไม่ได้ปรับเปลี่ยนหรือไม่ได้ลดปริมาณลงนะผลสุดท้ายสาเหตุมันก็ยังคงอยู่ครับอันที่3คือเรารู้อยู่แล้วว่าหลอดเลือดเนี่ยมันยืดหยุ่นตัวได้ดี นะครับเมื่อเราออกกำลังกายดังนั้นหลายๆคนก็คิดว่าไม่เป็นไรทำงานก็เหนื่อยแล้วก็ไม่ออกกำลังกายก็ได้แล้วผลสุดท้ายพอเราไม่ออกกำลังกายนานๆหลอดเลือดมันก็เลยยืดหยุ่นได้น้อยไม่ได้หมายความว่ามันไม่ยืดหยุ่นนะมันยืดหยุ่นได้น้อยมันก็เลยเกิดภาวะที่เรียกว่าความดันโลหิตสูงแล้ว ส่วนเรื่องนะครับ ร่างกายของเราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายแต่เรากินมื้อเย็นเยอะอย่างเช่นโอ้โหมื้อเช้ากินน้อยมากเลยแค่ขนมปังกับกาแฟแต่ทำงานหนักมากพอถึงเวลาตอนเย็นควรจะต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลลงแหละเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะนอนหลับเนาะเดี๋ยวข้าวแป้งน้ำตาลมันก็จะเหลืออยู่ในร่างกายเยอะแล้วก็กระตุ้นให้เกิดไขมัน ถูกสร้างขึ้นที่ตับหรือบางทีบางคนก็เปลี่ยนเป็นไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์บางคนก็เลยได้2เด้งเลยไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยแล้วก็ไขมันคอเลสเตอรอลสูงด้วยไปกันใหญ่เลยนะครับดังนั้นอย่างที่บอกนะครับถ้าใครอยากเป็นแบบคุณพรพันธ์ชุมพรนะครับผมก็แนะนำว่าก็ค่อยๆศึกษาหาความรู้เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครพิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับ2ตัวติดกันปุ๊บเดี๋ยว Facebook ผมจะมีระบบที่ผมไปซื้อมาจากเมืองนอกนะครับให้เขาส่งลิงก์ YouTube อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ว่าอ๋อหมอทีมเคยพูดเรื่องความดันไว้ไขมันไว้เบาหวานไว้เนี่ยซึ่ง3โรคนี้จริงๆรักษาคล้ายๆกันนะครับถ้าใครใช้สูตรของผมนะครับในการคุมอาหารออกกำลังกายแล้วค่อยๆปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ผลสุดท้ายความดันไขมันเบาหวานอย่างน้อยหยุดยาไม่ได้ก็จะไม่ต้องเพิ่มยาครับอย่างน้อยเราช่วยคุณหมอที่โรงพยาบาลหน่อยโดยการที่เราดูแลในส่วนของเราคุณหมอเขามีหน้าที่จ่ายยาเพื่อลดน้ำตาลลดความดันสูงลดไขมันสูงในช่วงที่เรายังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมไม่เต็มที่แบบนี้มันก็จะเป็นการช่วยกันระหว่างคุณหมอและตัวเราเองครับแล้วในอนาคตถ้าเราทำในส่วนของเราดีขึ้นคุณหมอก็จะค่อยลดยาลงแล้วเราก็สามารถหยุดยาได้ครับผมให้กำลังใจทุกคนนะครับผมหมอทีม Dr.Team นะครับต่อให้ผมดังขนาดไหนก็ตามพูดเก่งขนาดไหนก็ตามนะครับมีความรู้เยอะขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าทุกคนที่ฟังผมอยู่ไม่ได้เอาความรู้นี้ไปใช้หรือไม่ได้เอาความรู้นี้ไปแชร์แล้วทำให้คนอื่นเปลี่ยนชีวิตได้นะครับเราก็จะกลายเป็นความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับรักทุกคนนะครับเราเจอกันสำหรับสาระดีๆแบบนี้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ